อ่ะไกลดังอย่างน้อยก็ผ่านหน้าผ่านตาเขาหน่อยพวกมึงก็เร็วไปทีละคนแนะนำตัวเสร็จปุ๊บแล้วก็แยกย้ายเลย
ครับชื่อโนรินครับเพื่อนๆเรียกเด็กชายชัยชนะครับ
เรื่องระเบิดครับเพื่อนเรียกไอ้แก่
ไป ขอไปฟังยืนดูนะ ทีละคนทีละคนใจเย็นมึงได้ออกครบทุกคนอ่ะ
ชื่อมายังพันเตครับ
เพื่อนเรียกอะไร
เพื่อนเรียกไอ้ดำครับ
ดูน้อยใจนะ
ชื่อเรียกครับเพื่อนเรียกไอ้เหี้ย
ชื่อม่วงครับเพื่อนเรียกไอ้ หมื่นครับหมื่นก็ได้
ถูก
โอ้โหไอ้มึง
ชื่อพาดาครับเพื่อนเรียกไอ้พา
ป้าเก่าครับเพื่อนเรียกน้องเลิฟ
ไม่เพื่อนเรียกไอ้เก่าเพื่อนเรียกไอ้เก่า มีแต่ไอ้เก่า
ไม่มีมึงกลับมาใหม่มึงกลับมานี่
ไอ้เหี้ยมีแต่เรียกไอ้เก่า
ฉายามึงคือฉายาอะไรกลับมานี่เอาใหม่พูดใหม่
กูจะอ้วก
เพื่อนชอบเรียกเพื่อนชอบแซวว่าน้องจะอ้วกครับ
ผ่าน
ชื่อทาดาครับเพื่อนเรียกไอ้ทา
หลามครับพี่เบิร์ดเรื่องน้องหลามครับ
โอ้ไม่ น้องหลาม กูเห็นมีแต่คนเรียกไอ้ลุงไอ้ลุง
เอาต่อสิ
มึงจะแอคทำเหี้ยอะไรเออนี่มึงก็ออกไปสิ
ชื่ออะไรครับเพื่อนเรียกสุดหล่อ
ไม่
ใครเรียกใครเรียกมึง
ไม่
ไม่เอากันแล้วใช่ปะล่ะเบิร์ด
เอาใหม่เพื่อนเรียกอะไร
เพื่อนเรียกเอิญครับ
ชื่อไซคีครับเพื่อนเรียกไซคีครับ
เออ
ออกไปสิ
เจเบิร์ดอยากเล่นฮอนน่ะ
ความเร็วไม่ใช่หรอ
เพื่อนเรียกซีนมึงอ่ะ
เดี๋ยวส่งให้
เพื่อนเรียกซีนครับ
อยากเล่นฮอนไม่ผมลงไม่ได้ไม่รู้แม่งเป็นไร
ใช่หรอมันเป็นไร
เฮ้ยคนอื่นไปพูดต่อดิ
เร็วมาสิมึง
ก่อนหน้านั้นเคยเล่นแล้ว
ออกมาก่อนเดี๋ยวนุ่มๆ
อ๋อเหรอ
เอ้า ไม่อะไรมึงไม่พูดเหี้ย
ออกมาจริงมันออกมาแล้วมันก็ไปเลย
ว่าไม่มีแรงนะผม
เอาพูดไปแล้วว่า
พูดมา
ชื่อมินโยครับ เพื่อนเรียกมึงเหม่ออีกแล้ว
ไอคิวออกมา
ชื่อคิวครับเพื่อนเล็กเตอร์
ไปเลยนุ่ม
ชื่อฟินหน่อยครับเพื่อนเรียกฟินบางทีก็เรียกหน่อยครับ
ชื่อแคทเปอร์ครับเพื่อนเรียกเปอร์ครับ
เพื่อนเรียกเฮีย
เพื่อนเรียกไอ้สัตว์
ไอเอาใหม่ดีเขาจะได้ยินมึงไหมเนี่ย
เอาใหม่ไอ้โต้เอาใหม่
ชื่อโตครับเพื่อนเรียกไอ้สัตว์
ชื่อสมาครับเพื่อนเรียกมาครับ
โอ้ยมึงจะยืนแอคทำไมไอ้ตะโก้
เพื่อนเรียกสุดครับ
รถตีครับเพื่อนเรียกตะโก้
โอ้ย
ชื่อสมัยครับเพื่อนเรียกหมายครับ
ฮะผมมาพี่ ชื่อดิกครับเพื่อนเรียกว่าดิกฮะ
ออกไปแนะนำตัว
มึงไปแนะนำตัวสิเออไอ้ควาย
นี่ดูคู่ที่เขาต้องออกแบบออกมาแบบ
ชื่อซีครับ
คู่สุดท้ายดูดิ
ชื่อซีครับ
ป๊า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 ไป
ครับชื่อซีครับ
พูดไปแล้ว
ครับพี่ใช่หรอ
เพื่อนเรียกว่าอะไร เพื่อนเรียกมึงว่าอะไร
เรียกซีไงแต่เพื่อนก็ไม่ค่อยเรียกหรอกเพราะเพื่อนไม่คุยด้วย
ชื่อเมย์ค่ะเป็น
เรียกเหี้ยไอ้สัตว์ชอบเลี้ยนสัตว์
ไอ้
หน้าครบ
เขาดู
พูดไปแล้ว
หน้าครบแล้ว
ยัง
ยังไม่ได้พูด
ไอ้นายมึงออกไปพูด
ออกมาออกมา
ชื่อไหนครับ
เพิ่งอย่าเพิ่งเขายังคุยกับเมย์อยู่เลยรอก่อน
อ๋อไม่เป็นไรครับ
มึงเบรกเพื่อนทำเหี้ยอะไรอ่ะ
รอก่อนไหนรอก่อน
เหี้ยหมึกกระเทียม
นี่เดี๋ยวแนะนำสมาชิกใหม่ด้วยนี่พระพายมานี่
เฮ้ยเอาดี
เออเปิดตัว
แทนใครอ่ะ
แทนใครแทนกูมั้ง
ไม่เอาปืนแล้ว
ไม่เอาแล้วยังไม่ได้ไอ้เหี้ย
เลยนะเหมือนหูจะแตก
อ๋อเป็นไฟไม่หมดครับเป็นไฟสภายังไม่หมดครับ คนยังไม่หมด
ชื่อไหนครับ เพื่อนเรียกบอส
ไม่
มามึงกลับมานี่มึงกลับมานี่เลย
มึงกลับมานี่มึงกลับมาดีๆเพื่อนเรียกอะไร
นี่เลย
บอส
ไม่เพื่อนเรียกมึงว่าอะไรไอ้น้องไนท์ original ไอ้เหี้ย
ส่วนผมก็ชื่อหมึกครับชื่อหมึกมันก็เรียกว่าหมึกกันแหละ
เรียกเกม
นี่ก็เรียกว่าเกม
บางทีก็เรียกหมึกช็อตบางทีก็เรียกเหี้ย
ใช่ที่นาเรียกว่าหมึกเปลี่ยนสีไหมคะ
เนี่ยหมึกช็อตเนี่ย
นี่แหละ
คนนี้แหละหมึกช็อต
เป็นสีคืออะไรวะ
หมึกช็อตไง
ปลาเปลี่ยนสีอะค่ะ
ไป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 
ได้ครับได้ครับ
เสร็จแล้วก็ไปได้แล้วไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จะรับสภานะครับ
พร้อมนอน